โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีสวีดัสชาววัยรุ่น Last Pirate ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับพี่อีกแล้วนะครับ C4 นะครับทุกคนวันนี้พี่จะมา รีวิวอัปเดตใหม่นะครับทุกคนอัปเดตใหม่นะครับอัปเดตนี้เป็นอัปเดตของ Last Pirate นะทุกคนอัปเดต part 1นะครับทุกคนทั้งหมดมันมี3 part นะทุกคน ทั้งหมดของอัปเดต map เนี่ยมันมี3 part นะตอนนี้ยังเป็น part แรกอยู่นะทุกคน มีแจกโค้ดด้วยนะ ถ้าทุกคนพร้อมไปดูคลิปแล้วทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe พี่กันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปพี่นะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปเลย let's go
ส่วนใครที่กำลังมองหาร้านกดผลปีศาจ rate คุ้มๆ รับฟาร์มราคาเริ่มต้นที่ 40 บาท ขายไอดีไก่ตันราคาเริ่มต้นเพียง 80 บาท แนะนำร้านนี้เลย DominusShop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ และยังมีอีกร้าน เนโกะบักช็อปยังมีบริการกดผล rate คุ้มๆ และกด game pass map ต่างๆ ทั้ง map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปเหมือนกันนะ
หนึ่งเลยนะครับทุกคนอัปเดตนี้นะเพิ่มเกาะใหม่มาทั้งหมด2เกาะนะเป็นเกาะทะเลทรายนะทุกคนอยู่ตรงนั้นแล้วก็ เกาะทหารเรือทุกคนเดี๋ยวพาไปดูนะครับ นี่นะครับทุกคนเราก็ได้มาถึงแล้วนะอันนี้เป็นเกาะใหม่นะครับเกาะฟาร์มเวลต่อจากเวล 1,800 ไม่ใช่ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าอ่ะเป็นนึงนะ อันนี้เป็นเกาะเวล 1,600 แล้วก็บอสใหม่นะครับทุกคนพี่ไม่รู้นะว่าบอสมันจะเกิดกี่ชั่วโมงอ่ะลืมถามแอดมินเลยอ่ะทุกคน เดี๋ยวให้ทุกคนไปหาดูเอานะครับทุกคน เนี่ยเกาะรูปร่างเกาะก็จะเป็นแบบประมาณนี้เลยนะครับทุกคน แล้วก็อีกเกาะหนึ่งนะครับทุกคนเกาะทะเลทรายอยู่ตรงข้ามกันเลยเดี๋ยวพาไปดูนะครับ
A few moments later.
นี่นะครับทุกคนแล้วก็เกาะใหม่นะทุกคนเป็นเกาะทะเลทรายนะเกาะนี้ มันมีบอสหรือเปล่าบอสแบบ <coughs> มี drop ของอันนี้ก็ไม่ทราบน่าจะมีหรือเปล่าทุกคนอยู่ตรงเนี้ย น่าจะมีหรือเปล่าอันนี้น่าจะมีนะครับพี่ว่า อันนี้เป็นฮาร่ายูโรอย่าพึ่งนะ แล้วก็อันไหนอีกอะ อันนี้เป็นตรงฟาร์มเวลนะทุกคน เวลฟาร์มเวลเกาะนี้จนถึงเวลตันเลยนะทุกคนเกาะนี้นะ แล้วก็ อัปเดตต่อมานะครับทุกคน เพิ่มระบบค่าหัวนะทุกคน เพิ่มระบบค่าหัวนะ แล้วก็หน้า UI ใหม่ต่างๆนะทุกคน พวก EXP พวกเลือด พวกเงิน พวก แล้วก็ game pass มาใหม่นะครับทุกคน game pass เรือ game pass อะไรวะ ไม่รู้ <laughs> ช่างมัน แล้วก็ buff ผลมาใหม่นะครับ จะมีผลพวกผลแมกมาผลนะ ผลแมกมาผล ฟีนิกซ์ผลไฟผลอะไรต่างๆนะทุกคนที่มันแบบเป็นสายโลเกียแบบพวกแรงโน้มถ่วงไม่ใช่สายโลเกียนะบางผลไม่สายโลเกียมันก็ buff นะครับทุกคนแอดมินก็ buff นะครับทุกคน แล้วก็ปรับขาดำนะครับทุกคนปรับขาดำนะแล้วก็ดาบ V2 นะทุกคนดาบเซเบอร์ V2 นะที่ปรับเปลี่ยนมาใหม่ แล้วก็แบ็คเลขาดำนะ แล้วก็อะไรอีกอ่ะแล้วก็ยูรุอ่ะทุกคนนี่ skill ใหม่ skill ใหม่ skill ใหม่ยูรุเนี่ยอันนี้จะเป็นฟันธรรมดายูรุปรับเปลี่ยน skill ใหม่นะทุกคนอันนี้แล้วก็อันนี้เกาะใหม่นะเกาะใหม่ก็เปลี่ยนหมดเลยนะทุกคน เปลี่ยนแบบโอ้โหอันนี้เป็นอัปเดตใหญ่นะทุกคนแต่เป็น part 1นะ อัปเดตนี้มันเป็น part 1นะทุกคน อัปเดตนี้เป็น part 1นะแล้วก็เปลี่ยนใหม่โอ้โหหลายอย่างอะทุกคน buff ผลแล้วก็อะไรอีกอะแป๊บนะแล้วก็บอสใหม่นะครับทุกคนมีบอสใหม่แล้วก็เรือใหม่นะครับทุกคน เรือเป็นเรือมีฮอกเป็น game pass มีฮอกเนี่ยเรือตาเหี่ยวทุกคนเรือโลงอะแล้วก็บอสใหม่นะทุกคนไม่รู้นะเหมือนกันนะว่ามันจะ drop อะไรนะครับทุกคน อันนี้ก็ไปหากันเองนะครับทุกคนส่วนโค้ดใหม่นะครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะ ทิ้งไว้ใต้คลิปนะทุกคน มันเป็นโค้ด gem อ่ะทุกคนโค้ด gem เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปไม่ใช่ทิ้งลิงก์ทิ้งโค้ดไว้ใต้คลิปนะครับมันเป็นโค้ดใหม่นะโค้ด gem โค้ดอะไรต่างๆนะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคนถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe พี่กันด้วยนะครับเพื่อพลาดคลิปต่อไปของพี่นะ สำหรับพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละครับบ๊ายบาย